แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรค่ะ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ฟังนะคะ อุ่นใจได้แล้วเตรียมรับเงินค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเคาะจ่ายในส่วนของกลุ่มที่ตกหล่นทั้งหมดกว่า 80,000 รายสำหรับผู้หลุดในส่วนของหลักการประกันรายได้เกษตรกรสำหรับปีการผลิต 2563/64 80,000 รายเป็นเกษตรกรกลุ่มไหนเตรียมรับเงินค่ะ เพราะว่าตอนนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เดินหน้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วนะคะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม ในเรื่องของเกษตรกรกลุ่มที่ตกหล่นสำหรับโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีการผลิต 2563/64 ล่าสุดนบมส.นะคะ ก็เคาะจ่ายเงินเก็บตกชาวไร่มันสำปะหลังสำหรับผู้หลุดหลักเกณฑ์การประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกว่า 80,000 รายค่ะ ซึ่งล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารจัดการมันสำปะหลัง หรือเราเรียกว่านบมส.ค่ะ ครั้งที่ 1/2564 ซึ่งก็ได้เห็นชอบในการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปีการผลิต 2563/64 ที่ตกหล่นของเกษตรกรนะคะ ที่มีวันเพาะปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 แล้วก็แจ้งเก็บเกี่ยวหลังวันที่ 1 ธันวาคม 2563 จำนวนกว่า 80,000 รายค่ะ เตรียมรับเงินรอเข้าครม.หากชัดเจนยังไงโอนตรงเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรเลย เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรกว่า 80,000 รายนะคะ ได้รับการร้องเรียนว่าให้ทางรัฐบาลพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นายจุรินทร์ก็ได้ออกมายืนยันว่าแล้วนะคะว่า ในส่วนของเคาะจ่ายเงินเก็บตกชาวไร่มันผู้ที่ตกหล่นตามหลักเกณฑ์ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เตรียมเคาะเข้าครม.แล้วก็พร้อมจ่ายกว่า 80,000 รายค่ะ และข่าวดีนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของที่ประชุมยังได้เห็นชอบขยายระยะเวลาของโครงการโรคใบด่างมันสำปะหลังออกไป ซึ่งได้เห็นชอบขยายเวลาระยะเวลาดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่เดิม ซึ่งจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ 30 กันยายน 2564 นี้ แล้วก็จะขยายระยะเวลาให้สิ้นสุดโครงการไปที่วันที่ 31 มีนาคม 2565 นะคะ ก็ดีใจด้วยค่ะสำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะ และทั้งนี้ยังได้เห็นชอบในส่วนของการขนส่งเพิ่มเติม ภายใต้กรอบวงเงินท่อนพันเดิมนะคะ ที่ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีหรือว่าทางครม.จำนวนกว่า 24.8 ล้านบาทค่ะ โดยใช้กรอบวงเงินเดิมที่เคยได้รับการอนุมัติ ทั้งนั้นทั้งนี้ทุกอย่างต้องรอครม.อนุมัติ ส่วนชัดเจนในเรื่องของการจ่ายเงินอย่างไรเดี๋ยว Esan Zap นำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน แต่ตอนนี้ยินดีด้วยละค่ะเคาะจ่ายเงินเก็บตกชาวไร่มันเรียบร้อยแล้วนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ